อ่า
ชาติไหนขยันสุด
คนไทย
คนไทยจริงเหรอ
อื ม
ชาติไหนที่รู้สึกว่าเท่าที่เคยเจอมาแล้วแบบขี้เกียจที่สุด ไม่ยอมแบบทำงานกลุ่มแล้วแบบ
คนต่างชาติก็จะแบบเออ PhD talk I don't wanna talk about it
สำเนียงนี้รู้เลยนะคะ ว่าชาติไหนพูดนะคะ
อาจารย์ค่อนข้างหลากหลาย มีตั้งแบบแต่แบบแก่จนถึงแบบวัยรุ่น ส่วนมากก็จะเป็นคนยุโรป
อืม
อืม
หรือไม่ก็แบบอเมริกา
อืม
อืม
แต่รู้สึกชอบก็คือเหมือนเขาเหมือนเส้นความแตกต่างระหว่างครูกับนักเรียนมันไม่ได้เห็นชัดเจนขนาดนั้น
อืม มันต้องเป็นความเท่าเทียมกันของครูกับนักเรียนเราถึงจะสามารถ discuss กันแล้วก็เหมือนแบบเติบโตไปด้วยกันได้คือในคลาสเรียนอาจารย์กับนักเรียนอ่ะมีบทบาทในการเรียนรู้ไปด้วยกันทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นโมเดลที่ทางอังกฤษแหละก็คงจะต้องการจะสอนแบบ
อื
อืม
นี้เออ
ม
อืม
อืมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้อ่าน
ขอเมาส์เพื่อนๆบ้างได้ไหม
เออ เพื่อนร่วมคลาสช่วงอายุเป็นยัง
เออ
อืม
ไงประสบการณ์ความหลากหลายของอาชีพหรือสายที่เรียนมาและชาติพันธุ์ของเพื่อนเป็นยังไงบ้าง
อืม ชาติพันธุ์ อืม
รู้สึกเซอร์ไพรส์ตอนที่มาเพราะรู้สึกว่าคนอินเดียเยอะมาก
อืมกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
ว่าน่าจะครึ่งหนึ่งได้
เอาห้องเรียนหนึ่งประมาณกี่คน
ร้อย
ร้อยคนอินเดีย
เพราะแบบ
แต่ร้อยนี่ไม่ใช่ทางโปรแกรมใช่ป่ะ
ไม่ใช่ทั้งโปรแกรมเพราะโปรแกรมมันมีสองร้อยแต่มันจะแบ่งเป็นสอง
แบ่ง
sec sec ละ
อ่า
อ่าอ่า
ร้อย
แต่มันก็จะสลับคนกันไปกันมาถูกปะเราได้เจอคนทั้งสอง sec
ไม่ก็คืออยู่ sec ไหนก็ sec นั้นไปเลย
อ้าวเหรอ
อืม แต่มันมีหลายวิชา
ใช่ มันมีหลายวิชาและเรา <laughs> เซอร์ไพรส์เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราอยากทำงานกลุ่มกับใคร
กลุ่มกับใคร
อืม
ต้นเทอมก็จัดมาเลยอ่าเขาเรียกว่า syndicate team
อืม
ทีมเนี้ยเทอมเนี้ยอยู่กับคนนี้นะ
อ๋อแต่แบบที่โอ๊ตบอกว่าของโอ๊ตคือพออยู่ปุ๊บอยู่ทุกวิชาเลยป่ะ
อยู่ ต้องอยู่ทุกวิชา
อ่า
อืมกี่คนนะ
ห้าหกคน
อืม
อืม
อ่ะอินเดียประมาณครึ่งหนึ่งแล้วชาติอีกอีกครึ่งหนึ่งนี่ประมาณชาติไหนบ้าง
ครึ่งหนึ่ง
จีนไหม
จีนก็ ก็มีอืมก็เยอะแล้วก็จะเป็นฝรั่งคนไทยก็เหมือนไม่น้อยเพราะเดี๋ยวนี้โปรแกรมเนี้ยคนไทยไปแอบไปได้ยินมาเพราะเพื่อนเหมือนไปคุยมาว่าคนไทยแบบเริ่มสมัครคือมันป๊อปอะ
อืม อืม
อืม
ในหมู่คนไทย
อืม
อืม
อืมก็เริ่มเริ่มมาแหละ
อืม
หลังจากคลิปนี้ปล่อยออกไปก็น่าจะคนไทยบรึม
นั่นแหละ
แล้วฝรั่งในที่นี้นี่คือคนอังกฤษไหม
<laughs> คนอังกฤษโอ๊ตยังไม่เจอมันคงมีแหละแต่ว่ายังไม่เจอเลยจะเป็นฝั่งยุโรปมากกว่า
อ่าอ่าน้อยมาก อ่า
อเมริกาก็มี
อ่
อืม
เออแต่ว่ายุโรปจะเยอะกว่า
า อืม
อืม
โอเคเพราะว่าค่อนข้างไม่ค่อยเหมือนกับของเราปะไม่รู้เพราะว่าแบบ
อืม
ไม่เหมือนไม่เหมือนของฉันไม่มีคนอินเดียเลย
เออ อย่างอันนี้
อ้าวเหรอ
รออ๋อ
ใช่ไม่มีเลย zero
ของเราคือแบบฝรั่งเลยแทบไม่มีเลยคนจีนเกินครึ่ง
อืม
น่าจะแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมั้งอืม
อืม อืม
อืม
โอเคอะรู้ชาติพันธุ์ของเพื่อนแล้วช่วงอายุเราคือเด็กจบใหม่
เออเราน่าจะเป็นช่วงที่น่าจะ
เด็กสุดแล้วแหละ
เออเด็กสุด
ก็อดยี่สิบสองถูกปะมันก็คือ
อาจจะไม่เด็กสุดเพราะมันจะน่าจะมีคนแบบเด็กกว่านิดนึงอะแต่ก็คือเหมือนว่า
อ่าจบจีดีมาเข้าเร็วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเพราะว่ารู้จักเพื่อนคนหนึ่งอะเกิดต้นปีสองพันสอง
อืม
ก็คือเหมือนเขาจะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
เขาเขาจะเด็กกว่าปีหนึ่งมั้ง
อ่า
อืม
อ่ะก็ถือว่าเด็ก
เออแต่ก็ยังไม่เคยเจอเด็กก็คือเหมือนว่าเป็นรุ่นเดียวกันแหละปีเดียวอะไรเงี้ย
อ่า เออ อ่า
แต่ว่าอย่างพี่ๆคนไทยเงี้ยก็จะมีแบบไอ้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบสี่มายี่สิบหกอะดูเยอะ
อ่า
อืม
แต่ก็มี
ก็คือทำงานมาแล้วนิดนึงใช่ไหม
อืมนิดนึงละเยอะสุดตอนนี้ที่เจอคือยี่สิบแปด
อืม
อันนี้คือคนไทยอย่างเดียวปะที่แปด
คนไทยฝรั่งด้วย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าฝรั่งอย่างอย่างเทอมเนี้ยฝรั่งกลุ่มโอ๊ตอะก็มีบางคนที่มีงาน full time อยู่ด้วยนะ แต่
อืม
อ๋อ
คือไม่กล้าถามอายุเขา แต่คือเขาบอกว่าเขาทำงานมานานมาก
อ่า
อืม
นานมาก
นานมาก
อาจจะสามสิบต้นๆอ๋อเหรอ
ซึ่งคงไม่ถึงอ่ะพี่มินแต่ก็รู้จริงว่าเขาดูทำงานมาเขารู้จริง
อืม อืมก็แสดงว่าช่วงอายุจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างแคบนะไม่ได้ไปถึงสี่สิบห้าสิบ
อืม อยู่ในเลขสองเออ
อืมถ้าอย่างนั้นคงไปเรียน
อะไรอย่างเงี้ย
เอ็ม บี เอ อ่ะ
เออเออเออ
อืม
อืม
โอเค
เรารู้สึกว่าสไตล์ของเพื่อนแต่ละชาติเท่าที่เราทำงานกลุ่มด้วยอ่า
เรื่อง ชาติไหนขยันสุด
คนไทย
คนไทยจริงเหรอแปลว่า
อื ม
อันนี้สาบานได้เลยคนไทยอ่ะ เวลาคนไทยที่มาที่นี่อ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมประเทศเราอ่ะ เขาจะเลือกคนค่อนข้างเยอะ เข้าใจไหม
หมายถึงว่าเขาคัดคุณภาพเท่านั้น
ใช่คือเหมือนว่าความแตกต่างอะอย่างเช่นสมมติถ้าอยู่เรียนจบอังกฤษมาเนี่ย
อืม
อืม
มหาลัยไหนมายื่นเขาคงรับ เพราะฉะนั้นคนไทยที่เข้ามาเอารู้สึกว่าเขาเรียกว่าสังสังเกตดูนะส่วนมากก็เกรดหนึ่ง
อืม
อืม
หรือแบบอย่างมีพี่คนหนึ่งเนี้ยนางเหรียญทองจาก
อืม
อืม
รัฐศาสตร์มาคนนั้นก็คือแบบ
ฮ่า
คุณพี่เออแบบ
บูชา
อืม
ว่าแหละคือ
เหรียญทองมันต้องแบบพิเศษ
เขาสุด
ที่สุด
จริง
จริงๆ
ที่สุดอืม
ๆอืม
ซึ่งเวลาคนไทยทำงานกลุ่มอะจะละเอียด
อืม
อืม
ที่สุดอ่ะสไลด์เงี้ยคนไทยก็คือฝรั่งก็คือแบบทำได้ไงเนี่ย สวยขนาดเนี้ย
อืมอืม
อืมอืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็คือปกติไหมที่บ้านฉันก็ทำอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
เอออ่ะซึ่งสไลด์มันก็ไม่ได้อะไรแต่หมายถึงว่าเวลาทำงานอะ
เออ
อืม
คือเหมือนเราแบบตั้งใจทำมันจริงๆ
อืม
คือไม่ทำส่งเท่าที่ลองได้แบบสุงสิงกับคนไทยอะเพราะว่าก็นั่งเรียนด้วยกัน
อืม อืม
อืม
ทุกคนก็คืออ่านมาก่อนล่วงหน้า
อืม
อืม
ทุกคนก็คือทำการบ้านหรือบางคนเขาอ่านเลคเชอร์มาก่อนด้วยซ้ำอะ
โอ
แล้วเหมือน้จดมาไว้แล้วก่อนแล้วเหมือนอาจารย์มาสอนเขาก็จดอีก
อืม อืม
อืม
หรือว่าเหมือน logic เขามันมันดีอะหมายถึงว่าพวกคนไทย
อืม อืม
แล้วเวลาอย่างเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยเวลาติวสอบก็มันจริงๆเวลาติวสอบมันก็ไม่ได้มีแค่เพื่อนคนไทยติวเพราะว่าฝรั่งหรือว่าคนมาเลคนจีนอะไรเขาก็เหมือนเออขอมาฟังด้วยมาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าพวกเด็กไทยมันชอบแบบมี
อืม
พี เอช ดี talk
อื
ชอบถามอะไรที่มันแบบถามทำไมทำไมต้องคุยกันเรื่องนี้ด้วยเราแบบ
ม
อืม
ไม่ต้องรู้ก็ได้มั้งอะไรเงี้ยแต่เหมือนคนไทยก็จะแบบก็อยากรู้อ่ะ
เออ ละเอียดลึกเจาะลึก
เออก็เหมือนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับอาจารย์นะเพราะก็คิดดูสิถ้าเป็นในกรณีเนี้ยสิ่งที่อาจารย์พูดมันก็ไม่ถูกแล้ว
อืม
อืม
งั้นอะไรอะไรกันแน่คือการอธิบายทฤษฎีที่ถูกต้องอะไรเงี้ยแบบคนต่างชาติก็จะแบบเออ พี เอช ดี talk I don't wanna talk about it แล้วเขาก็ไปเลยเออโอ๊ยเกลียดอะเกลียด
สำเนียงนี้รู้เลยนะคะว่าชาติไหนพูดนะคะ
แล้วเวลาอย่างเงี้ยอยู่ในห้องอ่ะคือปกติคนไทยจะได้ชื่อว่าแบบไม่ได้
ไม่เออ
ไม่ได้ expressive
เหรออ๋อไม่เคยสิ
อันนี้ อันนี้เมานิดนึงก็คือคนไทยอะตอบน้อยแต่เวลาตอบอะ
ตอบฉลาด
ฉลาด
อาจารย์ก็จะแบบ that's an excellent answer
โอ้
ซึ่ง
อืม
โหเป็นเกียรติรู้สึกดีใจที่เกิดเป็นคนไทย
ภูมิใจมาก เพราะว่ามันก็จะมีแบบบางชาติที่เขาจะพูดเยอะในห้อง
เข้าใจ
อ่า
เขาก็จะตอบตลอดเวลา
อืมเจอเหมือนกัน
อืม
เราก็เรียกเขาว่าเป็นเทพแห่งการ paraphrase คือเหมือนบาง
อืม
ครูโอ๊ตเคยเจอว่าแบบเหมือนมีครั้งนึงเหมือนอาจารย์ถามมาแล้วในห้องมันเงียบคือโอ๊ตอะเป็นคนที่ไม่ชอบตอบบ่อยเพราะรู้สึกว่า
มันถ้ามันไม่ได้ contribute จริงๆ
ถ้ามันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมเหมือนมันมีคนอยากพูดเยอะให้มันพูดไปเถอะ
เออ อืม เออเออ
มันมีคนข้างหลังอะตอบแล้วเขาตอบผิด
อืม
แล้วเหมือนแบบวันนั้นอะเราตอบต่อไงแล้วมันถูกแล้วเหมือนอาจารย์ก็แบบ
อืม
excellent คืออวยยศอวยยศอะไรเงี้ยเราก็โอเคอืมต่ออะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะเหมือนเป็นคำถามต่อมาเหมือนเหมือนเขาไม่ยอมอ่ะเขาก็ยกมือตอบอีกแล้วเหมือนอาจารย์ก็แบบมันก็เหมือนเหมือนกับคนที่ก่อนหน้านี้เขาพูดไปแล้วไม่ใช่เหรออะไรประมาณเนี้ยเข้าใจไหม
อืมอืม
เออเหมือน
ชอบตอบอย่า
เออชอบ
อืม
ตอบ
ตอบตอบไปก่อน
มันจะมี มีชาติที่เพราะเราก็ฟังมาจากหลายคนเนาะไม่ได้แค่จากโอ๊ตอย่างเดียวก็คือเดี๋ยวว่า
อืม แต่จริงๆฉันรู้สึกว่าเราสามคนกำลังพูดถึงคนละชาติอยู่
โอ๊ตว่าชาติ
อ๋อเหรอ
จริง
เดียวกัน
ไม่คนละชาติ
ไม่ไม่คือพี่ไม่ได้พี่คิดว่าพี่ไม่ได้เหมารวมนะคือหมายถึงว่ามันเป็นธรรมเนียมของฝรั่งหรือเปล่าที่แบบ
ไม่แต่ของโอ๊ตอะไม่ใช่ฝรั่ง
เข้าใจ
เออไม่ใช่ฝรั่งไง
ถูกไหม เออแต่ของฉันน่ะก็ไม่ใช่ฝรั่งเหมือนกันแต่น่าจะเป็นอีกชาติหนึ่งที่ไม่ใช่ชาติโอ๊ต
อืม อืม อ๋อเห
อ้าวเห
เออ
รอคงแสดงว่าแล้วแต่ประสบการณ์ที่เจอแล้วล่ะ
รอ อ่ะมันก็คงแล้วแต่ประสบการณ์แหละซึ่งก็อย่าไปเหมารวมเลยว่าชาติมัน
อืม
ใช่
จะต้องเป็นแบบนั้น
แต่เท่าที่รู้ก็คือคนไทยอ่ะพูดน้อยแต่ว่าต่อยหนัก
อืม อ่า
เออพูดเออพูดน้อยต่อยหนัก
อ่า
อืม
ใช่
รู้ชาติที่ขยันสุดแล้วก็คือชาติเรานั่นเองนะคะแล้วชาติไหนที่เท่าที่เคยทำงาน
ตอนนี้ถ้าฝรั่งมาฟังคลิปเราเราจะไม่แปลภาษาอังกฤษเขาคงหมั่นไส้อยากถีบเรามาก
ชาติไหนที่รู้สึกว่าทำเคยเท่าที่เคยเจอมาแล้วแบบขี้เกียจที่สุดไม่ยอมแบบทำงานกลุ่มแล้วแบบไม่ทำ
ไม่อยากอยู่ด้วยอ่ะเอางี้ละ
เออ
เขาบอกว่าโอ๊ตไม่เคยเจอนะแต่ว่าได้ยินจากเพื่อนคนอื่น
กัน อืม
อืมชาตินั้นก็คืออันนี้เราไม่ได้เหมารวม
คือไม่ได้หมายแต่หมายถึงว่าอันนี้คือประสบการณ์ที่เจอ
เท่าที่เจอเออ
อืม
จะบอกว่าคือเราอ่ะคนทุกชาติเป็นเพื่อนเราได้แต่
เออ
อืม
เราแค่เจอแบบนี้มา
เออ
อืม
เออซึ่งชาตินั้นก็คือคนอินเดีย
อืม
แต่โอ๊ตจะบอกว่าคนอินเดียในกลุ่มโอ๊ตอะทั้งสองเทอมในเทอมนี้เทอมที่แล้วประเสริฐ
อ๋อ
อืม
<laughs>
เออแต่ว่าคนอื่นที่เขาเคยเจอก็จะคือแบบว่าพูดอย่างเดียวแต่ไม่ทำงาน
อื
อืม
มอืม
หรือมันก็จะมีบางคนที่แบบว่าไม่ทำอะไรเลยทั้งเทอมแต่สุดท้ายเพื่อนคนอื่นทำงานหมดแล้วว่าตัวเองอะไปแก้งานเขาจนงานเขาพังอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพื่ออะไร
แล้วคือคืออันนี้คือไม่ได้มาจากคนเดียวนะคือมาจากหลายๆเพราะเราชอบไปเจาะแจะเจาะแจะคนนู้นคนเนี้ยเออแล้วก็เหมือน
อ่า อ่าอ่า
เนี่ยเมากลุ่มเธอให้ฟังหน่อยสิฉันชอบรู้เรื่องคนอื่นฉันก็บอกเขาไปเออเขาก็เหมือนเนี่ยเจอมาหรือบางทีก็ไม่ตรงเวลาทำงานกลุ่มนั้นไม่มาอะไรเงี้ยเออ
อ่า อืม อืมอืมอืม
เยอะ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน
อืม
อืม
ที่จะเป็นแบบนั้น
แต่ของโอ๊ตคนอินเดียครึ่งหนึ่งไปแล้วนี่ใช่ไหม
ก็ครึ่งหนึ่งก็คือก็คือสวดมนต์เอา
อืม
<chuckles>
ว่าจะเจอดีหรือเจอไม่ดีเพราะเอาจริงๆทุกชาติมันก็มีดีไม่ดีนะฝรั่งไม่
อ่า อ่า
ใช่
ดีก็มีฝรั่งดีก็มี
ใช
อ่าอ่่า
อืมแต่คนไทยดีหมด
อื
<chuckles>
อ่าเอาไม่ใช่ก็หมายถึงว่ามันคุยกันรู้เรื่องแล้ว
มมันคุยกันรู้เรื่องไง
อ่า
อีกอย่างหมายถึงว่าอาจจะหมายถึงว่าปีนี้อาจจะดีก็ไม่ได้หมายความว่าปีหน้าจะ
เออ
เออเออ
ดีหมดมันอาจจะไม่มีคนขี้เกียจเข้ามาเรียนก็ได้แต่แค่ปีนี้มันไม่มีไง
อืม อืม
อืม
เออ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเด็กที่จบมหาลัยดีๆแล้วเกรดนิวอันดับหนึ่งมาจากไทยเราก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าเขารับผิดชอบอ่ะ
มันก็
อ่า
อืม
เออ
จริงๆเรื่องพวกนี้มันก็คือเรื่องความรับผิดชอบ
ใช
ใช่
เนาะ
่
แต่จริงๆแบบว่าเขาอย่างนั้นก็แบบคือเขาอาจจะเก่ง
อืม
แต่เขาอาจจะแค่ไม่ได้มองว่ามันคือสิ่งที่เขาทำเพราะมันคือปอโทแล้วอะเขาอาจจะไม่ได้มองว่าทำดีไปทำไมเอาแค่ผ่านก็พอ
อืม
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 มันก็มีคนคิดแบบนี้ เพราะสุดท้ายแล้วอะก็เดี๋ยวไปทำงานแล้วไหมใครจะมาดูเกรดเธอ
อืม
ใช
อืม่
แต่มันก็จะมีบางคนที่อย่างเราอย่างเงี้ยเราก็เหมือนยังแคร์เรื่องคะแนนเราอยู่
อืม
เออ
อยากทำให้ดีที่สุด
ก็ไหนๆทำแล้วทำให้มันดีไม่ได้หรออะไรเงี้ย
อืม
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 โอเค
background ที่ไม่เหมือนกันมันก็มาเป็นคนละ
โกก็ไม่เหมือนกัน
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นก็
พูดยากอืมแล้วแต่แต่ว่าเพื่อน
เออเออมันพูดยากอะนะแต่ก็แต่มันก็คือที่เจออะ
เออเพื่อนโดยรวมก็คนไทยคุยแล้วสนิทใจ
เออ โอเค
อืม
ที่สุด
คือ
อืม
ใช่ไหม
หมายถึงว่าคนไทยทุกคนมาบ่นว่าแบบอยากทำงานด้วยกันเอง
อืม
เพราะรู้สึกว่าแบบ
อืม
<laughs> มีเจคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเจว่าถ้าเราทำด้วยกันทุกวิชานะ distinction ห้าวิชาเลยค่ะเจ๊บอกเงี้ย
<laughs>
เอ้ยอันนี้แบบว่าอันนี้แบบว่าไม่ได้อวยเลยแต่ว่ามันมีจะมีบางวิชาอย่าง
เข้าใจ
marketing analytics เนี้ยบางทีฝรั่งเขาแบบไม่โอเคเรื่องเลข
อืม
อ่
แล้วมี
อืม
า
เจคนนั้นนะกับอีกเจอีกคนหนึ่งนางทำแบบ report ทั้งหมดคนเดียวแล้ว report นั้นน่ะได้แบบเจ็ดสิบสามก็เจ็ดสิบห้า
ก็คือแบบ
อืม
ก็คือ distinction แต่ทำ
distinction อ่ะเออ
อืม
คนเดียวในกลุ่ม
อืม
โอ้โห
แต่ว่าฝรั่งก็ได้
เข้าใจไหม
distinction ด้วยถูกไหม
ก็คือเขาก็ต้องได้อืมเพราะว่า
อื
เออ
ก็ส่วนบุญอ่ะก็คือแผ่ไป
ม อืม
เออ
เขาเลยบอกว่าคนไทยถ้าอยู่ด้วยกันก็คือจะแบบ strong มาก
อาจจะได้สองร้อยเต็มหนึ่งร้อย
อืม
อาจจะแบบเออเหรียญทองไปเลยสิบคนรวดอะไรเงี้ยเออ
เออเออ แล้วจากที่มีประสบการณ์เรียนกับเพื่อนมาคิดว่าฝรั่งเป็นลักษณะประมาณไหน
มันก็ มันก็จะมีพวกที่แบบโหฉลาดมากก็มี
อืม
อืม
อืมฝรั่งเนี่ยถ้าพูดถึงฉลาดสุดในห้องตอนเนี้ยน่าจะเป็นฝรั่ง
เหรอ
ยุโรป
ยุโรป
อืมชาติไหนรู้ปะ
อืม
ไม่รู้
แต่เขามีประสบการณ์
อืม
แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเขามีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนแต่คือเขาดูรู้อะ
อืม
อืม
ว่าสิ่งที่เขาพูดเขาอ่านหนังสือเยอะเขาดูมีมุมมองที่แบบว่าพูดเยอะแต่เขาพูดมีสาระ
อืม
อืม
เออมันไม่ใช่แบบพูดแล้วก็แบบเหมือนไม่มีอะไรเลยอะแถมฟังไม่รู้เรื่องด้วย
อืมอืม อืมอืม
อืม
อืม
ของพี่ก็เป็นเหมือนกันคือรู้สึกว่าฉลาดสุดคือฝรั่งว่ะ
เป็นเหมือนกัน ฉันก็ฉันว่าฉัน
ใช
อื่ม
ตลาดสุดก็ฝรั่งแล้วคือจริงๆถ้าถ้าไม่เคยเจอประสบการณ์การเรียนกับคนต่างชาติมาก่อนอาจจะฟังแล้วแบบไม่เก็ตว่าแบบ
อืม อืม
อืม
อะไรคือการตอบไปเรื่อยพูดมากไม่มีสาระแต่คือพอมันเจอด้วยตัวเองแล้วแบบอ๋อ
อืม
เออ
มันเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ตอบจนอาจารย์ต้องเบรกอะมีนะหมายถึงว่าขอให้คนอื่น
อืม อืม
เออใช่
บ้างอะไรเงี้ย
อืม
นี่ตอบจนอาจารย์ก็แบบ ไม่เข้าใจแบบไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรเออ
อาจารย์ไม่เข้าใจเออ
อืม
แต่ที่นี่เขาก็ไม่มีไม่มีเสียหน้าหมายถึงว่าเขาเรียกอะไร
ไม่มี
เขาไม่ทำให้เสียหน้า
ใช่
อืม
อาจารย์ก็
ใช่
อาจารย์เขาเก่งมากเลยนะ
จะนั่น
อืม
อืม
บางทีเขาก็จะแบบถ้าเขาไม่เข้าใจเขาจะบอกว่าเออขอโทษนะพอดีวันนี้หูฉันอื้ออะ
อืมมันมีวิธีในการหลบเลี่ยงไม่ให้ไม่ให้อีกฝ่ายรู้สึก
มันมีวิธีที่
อืมรู้สึกแย่เออ
ไม่ดีเออ
อืม
เขาก็เลยยังรู้สึกดีที่จะยกมือตอบตลอดไป
ใช่
เออโอเค
อ่าก็เป็นสิ่งที่เตรียมใจมาก่อนแล้วกันว่าอาจจะได้เจอแต่ก็
ได้
อืม
เป็นเรื่องปกติ
เจอสีสันชีวิต
ก็
ใช
แหละ
ประสบการณ์แห่ละแปลกๆใหม่ๆ
อืม
อืม diversity ไง
อืม
เออได้ไง
diversity
อืม
อืม
ตามที่เขียนในเซฟไว้เลย
<laughs>
โอเคเมาเพื่อนพอประมาณ
<laughs> อยากรู้กิจกรรมบ้าง
กิจกรรมใช่
เยอะมาก
จริงเหรอ
ตั้งแต่แรกสุดเลยที่ยังไม่ทันเปิดเทอมนี่มีกิจกรรมแล้วใช่ไหม
เขาจะมีแอปเป็นชื่อ Unibuddy ก็คือเหมือนให้ connect กับเพื่อนในรุ่นก่อน
อืม อืม
อืม
แล้วมหาลัยก็จะมีแอปเหมือนเป็น แพลตฟอร์มส่วนตัวอารมณ์แบบ Facebook ส่วนตัวอะไรเงี้ยอืมของเขามันเรียกว่า
อืม
ไอ บี Connect
อืม
อืม
ก็เหมือนเราก็ได้เหมือน
ทุกคนใช้เหรอ
ก็มีคนโพสอะแต่คือนี่ไม่ใช้ไงนี่มันเอาไว้แค่ลงทะเบียนกิจกรรมที่อยากเข้าเฉยๆ
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วกิจกรรมมันมีเยอะมากเพราะมันจะมีทั้งกิจกรรมที่เกี่ยวกับ
อืม
hobby
อืม
ไปเข้าชมรม
อืมเล่นกีฬาเล่นดนตร
เล่นกีฬาเล่นดีนตรีหรือใครชอบ volunteer ก็นั่นอะไปช่วยคนไร้บ้านอะไรเงี้ยอุ้ย
อ
อืมื
เยอะ
ม
อืม
ส่วนตัวเข้าเข้าอะไรบ้าง
ภาษา ไม่เข้าเพราะไม่มีเวลาเข้า
อืมอืมเรียนหนักกันเนาะ
อ่า
ส่วนมากจะเด็กปอตรีอะ
อ่
อืมอืม
เข้าซึ่งเด็กปอตรีก็
า
เข้าใจ
ไม่ใช่ business school ก็จะเป็นแบบคือหมายถึงว่ากิจกรรมอะไรที่เด็กปอตรีมีเราอะทำได้ทุกอย่าง
อ่า
แต่หมายถึงว่าด้วยความที่เป็นเด็กปอโทอะไลฟ์สไตล์มันก็จะอีกคนละแบบหนึ่งเพราะเราเรียนมัน
ใช่ใช่
intense มาก
อืมอืม
อืม แล้วเหมือนบางทีเด็กปอตรีเขาต้องเก็บเข้าพอร์ตด้วยแหละ
ใช่
ๆใช่แต่ของปอโทมันก็จะมีพวกที่เป็นแบบ
เออทำกิจกรรมเยอะ
career club อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
หมายถึงว่าแต่มันก็ไม่ได้ดูเป็นชมรมมันก็จะแค่เหมือนจัดอีเวนต์เหมือนเอา guest speaker แต่ละ
อ่า
industry มาพูดใครสนใจอันไหนก็ไป เข้าอันนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะมีพวกแบบงานปาร์ตี้งานเลี้ยงอะไรเงี้ยค่อนข้างบ่อยนะ
อืม
เมื่อวาน
เมื่อวาน
งานบอล
พึ่ง จัดที่ไหนคะถามก่อน
ขึ้นรูปค่ะ
งานเขาไม่ได้จัดกะโหลกกะลา
ดูดีเนาะ
ลงยิมอะไรไม่ใช
เออ
ใช่ปิด
่
Natural History Museum
อืม
ตอนกลางคืนบรรยากาศดี
ตอนกลางคืน
อืม
งาม
รู้สึก วี ไอ พี มาก
อืม
อืม
แล้วทุกคนต้องจัดเต็มแต่งตัวเขามีธีมอะไรกำหนดไหม
เขามี dress code
หรอซึ่งก็คือ
อืม
จริงๆแบบ properly ก็ต้องแบบ black tie อ่ะคือ
อืม
ขั้นสูงสุดแต่ก็คือใครจะแบก
อืม
ไม่มีใครมี
มา ฝรั่งเขาแต่งจริงนะพี่
ว้
อ่าอ่า
เออพอฝรั่งบ้านเขาอยู่นี่ไงเออมันเอา
า
เออ
อืม
มาได้แต่ก็คือทุกคนคือ dress to impress
อ่า
แล้วคือทุกคนแบบสวย
อืม อืม
แล้วงานนี้มาทำอะไรกันเหรอ
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
เพราะเขาคงเข้าใจว่าเด็กเครียด
อื
อ่า
ซึ่งแต่คือรู้สึกว่าเหมือนเมื่อวานไปอะถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้กินเหล้าเมาเพราะเมาไม่ได้เออกิน
ม
อืม
อืม
เหล้าไม่ได้แต่เรายังรู้สึกเลยว่าเรา enjoy ไปเมาดิบกับคนอื่นแล้วเราเห็นคนอื่นว่าเออทำไมมันดูมีความสุขจังเลยเนาะอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ก็ดี
อันนี้ได้ไป mingle กับแบบคนสองร้อยคนหรือมากกว่านั้น
สองพัน
สองพันเลยเหรอใหญ่มาก
Museum แทบถล่มเลยทีเดียวแปล
<laughs>
ใช่
ว่านี่คือคืออะไรทั้งทั้งมหาลัยทั้งปอโทหรืออะไร
ทั้งปอโท
คิดว่าน่าจะของ Business School อย่างเดียว
อ๋
อ๋
อืม
อ
อ
น่าจะปอโทเพราะปอโทมันก็มีหลายโปรแกรมเนาะแล้วแบบพวกศิษย์เก่าก็มาได้
อ่าอ่า อืม
มันก็เลยใหญ่
อันนี้คือฟรี
นักเรียนปัจจุบันฟรี
อืม
อืม
ใช่
ดีอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว Natural History Museum เขาก็มีจัดอีเวนต์กลางคืนที่เราคนธรรมดาอย่างเราต้องเสียเงินเข้าไป
แพงมากเลยนะ
อ้าวเหรอ
แพงด้วยเช่นแบบดิสโก้ไอ้
ใช่
silent disco ที่นี่หรือ
ใช่ใช่นอน
อื
ว่าแบบ
ค้างคืน
นอนค้างคืนแต่นี่ก็คือเอ้าไปฟรีแล้วแบบบรรยากาศมันสวยงาม
ม
อืม
ชอบมากที่แบบเขามี photo booth มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมมีให้เล่น
เออ มีของกง
อ่า
กิจกรรม
ของกิน street food
ว้า
อืมหิว
ว
อืม
แล้วอ่ะทุกคน
เหมือนกัน
อร่อย
แล้วก็คือเพื่อนก็คือไปกันทุกคนเลยไหม
เลิศ
ทุกคนเลยหมู่ใครจะพลาดอะพี่คือ
อืม
อืม
เหมือนอาจารย์เขาก็รู้แหละเมื่อวานนี้จริงๆอะต้องเลิกเรียนสี่โมง เหมือนเขาก็ปรับวิธีการสอนเขา เขา wrap up ทุกอย่างภายในแบบสองชั่วโมงแรก
อืม
แล้วสองชั่วโมงหลังเขาก็เหมือนอ่ะไปทำเหมือนอันนี้นะแล้วส่งอีเมลมา
เอาไปแต่งตัว
ก็คือเหมือนให้ไปแต่งตัวแหละ
ให้ไปแต่งหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พร้อม
เออเราทุกคนก็คือแบบตอนเช้ามาสภาพแบบเพิ่งตื่นนอน
อืม
พอตอนเย็นมาทุกคนก็โอ
อืม้
แบบโอ้โห
แต่งร่างนี่มันคนเดียวกันกับเมื่อเช้าหรือเปล่า
แบบ ใช่ คือเราก็เพิ่งไปเที่ยวกลับมาเนาะสภาพก็คือยังแบบพักฟื้นอยู่
อืม
อืม
ประกอบกับเรียนหนักอะไรเงี้ย เมื่อวานเนี่ยพอไปถึงหน้างานเพื่อนก็แบบว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเธอแปลงร่างได้อะไรประมาณเนี้ยว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
เออ
เราก็เลยขิงหน่อยว่าเธอไม่รู้เหรออยู่เมืองไทยฉันเป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะอะไรเงี้ย
นี่ปกติไม่ไม่ได้อะไรพิเศษ
นี่เป็น conversation ที่เกิดขึ้นแบบใน Imperial ปกติทุกธรรมดา
ก็ได้เหมือนไปคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย แต่มันพอเสร็จแล้วคนอื่นเขาก็เหมือนไป
อืม
after party กัน
อืมยัง after กันอีกเหรอ
แล้วก็ เราก็มานอน
อืม
เพราะว่า
ซึ่งมันก็เลิกดึกแล้วปะใช่ไหม
มันเลิกห้าทุ่มครึ่งอ่ะ
อ่าโอเค
อืม
เหนื่อยแล้ว
ก็เป็นอีเวนต์ให้คนมาทำความรู้จักกันคลายเครียด
เออเพราะมันแบบคือเหมือนมันโตแล้วอ่ะ มันก็จะเหมือนแบบไม่ได้เป็นเหมือนน้องๆปอตรีที่เขา
อืม
อืม
ดูแบบ
รับน้องเต้นไก่ย่างกัน
อะไรอย่างนั้นเฮ้ยแต่ว่าครั้งแรกวันแรกที่เปิดเทอมมาเขาเหมือนเราเคยเล่าอย่างว่าเขาพาไปเข้าค่ายลูกเสือ
ใช่เห็นนั่นแหละมีกิจกรรม
เหมือนใน story ที่โอต้องไปปีนไอ้สูงๆแล้วโดดลงมา
อันนี้ยังงงอยู่
อันนั้นคือ
อันนั้นนี้ก็งงเหมือนกัน
ไปผิดโปรแกรมหรือเปล่าอันนั้นเขาต้อนรับปอตรีหรือเปล่า
ก็ใช่ไง คือคือโอ๊ตก็แบบงงแต่ก็คือเหมือนถึงว่า team building activity ไงก็เหมือนไปรู้จักเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเหนื่อยเอาเรื่อง
เออ เออ
อืม
เออ
ปีนเขา
ไม่มีเต้นไก่ย่างก็โอเค
เออไม่มีไม่มีเล่นยิงปืนในป่าอะไรเงี้ยเออ
เออ อันนี้คือของโปรแกรมนี้เหรอเป็นรับน้องของโปรแกรมนี้
ใช่ ของแบบเขาจัดให้มีทุกโปรแกรมเลยก็คือไปคนละวัน
อืม อืม อืม
ลืมถามสิ่งที่สำคัญที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้ค่าเทอมจริงๆเท่าไหร่
มันเปลี่ยนทุกปีอะ
จริงเหรอ
แต่ว่าของโอ๊ตน่าจะประมาณสามหมื่นสี่พันปอนด์
ทั้งปีเนาะเพราะมันเรียนหนึ่งปีใช่ไหม
ใช่ทั้งปี
อ่าหนึ่งปีสามหมื่นสี่พัน
ค่ะ ช่วย
ตืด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 เลขก็ตามนี้นะคะประมาณ
เออ <laughs> ล้านห้
ล้านห้า
ล้านห้า
า
ล้านห้าส สามหมื่น
อืม
แต่คุ้มนะ
รู้สึกความรู้ที่ได้มัน
มัน มันได้แล้วมันมันได้
อืม
perspective
อืม
อืม
ได้ประสบการณ์ที่ดี
อืม
และชื่อมหาลัยที่จะติดตัวเราไปตลอด
อืม
อืม connection ที่ได้
connection แล้วเพื่อนก็คือแบบ
อืม
quality อ่ะ
อืม
อืม
แล้วเห็นเหมือนจะเรียนหนักขนาดนี้จริงๆมีเวลาเที่ยวค่อนข้างเยอะ
อืม
มันจะมีช่วงเนาะ
อ่าเนาะ
มันจะพักเบรก พักเบรกเออ
อืมใช่
แต่
อืม
คือ
ตอนเปิดเทอมช่วงที่เรียนก็เห็นว่าโอ๊ตค่อนข้างเรียนหนักจริง
จริงจัง
เทียบกับตารางเรียนของเราสองคนแล้วที่เรียนประมาณสัปดาห์ละสองสามวัน
โอ้ยอิจฉามากเลยอ่ะ
ไม่ใช่สองสามวันสองสามชั่วโมง
<laughs>
แต่โอ๊ตเรียนห้าวันใช่
เอออัดแน่น
คุ้มความรู้ อันนี้คือความรู้คุ้มเกินคุ้มค่าเทอมสุดๆอืม
อืม
ใช
จริง
ใครที่อยากได้ความรู้แบบเต็มๆก็
่
แนะนำ Imperial อืม
เหมาะมากนะคะ
แต่ว่าอาจจะต้องตั้งใจทำเกรดตอนช่วงปตรี
ช่วงปตรี
ใช่ใครใครยังดูตอนนั้นอยู่
ให้ได้อันดับหนึ่ง
ถ้า
ก็
อืม
สมมติว่าจะต่อเลยเพราะมันจริงๆมันมีคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เกรดหนึ่งแต่ว่าเขาก็เหมือน
ทำงานก่อน
ทำงานมาแล้วหลายปี
อ
อ๋อมีประวัติการทำงานที่ดีช่วยแทน
ื ม
เอามาใช่ก็
อืม อืม
trade off อืม
อืมอืม
อืม
ได้อ่ะสุดท้ายแล้วก็ขอให้พี่โอช่วยปิดคลิปนี้ด้วยการฝากอะไรถึงน้องๆที่ฟังแล้วเริ่มรู้สึกว่าอยากเรียนที่นี่โปรแกรมนี้แล้วแหละ
อ่ะ อืม
อื
Strategic Marketing
ม
อืม
อืม
เอาจริงว่าอยากค่อนข้างอยากฝากหลายๆคนเลยที่ว่าอยากเรียนต่อแล้วกัน
อืม
อืม
รู้สึกว่าเลือกเลยว่าอยากเรียนอะไร
อืม
แล้วหมายถึงว่าโฟกัสกับแค่ตรงนั้นก็พอรู้ว่ามี skill อะไรที่ที่เราจะต้องมีที่ต้องแบบเหมือนสร้างตัวเองทำให้เขาแบบว่าสนใจเรา
อืม
อืม
ขึ้นมาเวลาเราเล่าเรื่องตัวเองในใบสมัครอะไรอย่างงี้ใช่ปะเหมือนเราก็เล่าความพยายามของฉันมันไม่ได้เพิ่งมีมาแค่วันสองวันนี้นะตอนฉันสมัครแต่มันคือการที่ฉัน
อืม
plan ชีวิตฉันทั้งแบบในช่วงระยะเวลาสิบยี่สิบปีเนี้ยฉันอยากทำอะไรบ้าง
อืม อืม
อืม
เออก็มันอาจจะฟังดูเวอร์นะแต่หมายถึงว่า
อืม
มหาลัยเขาคงอยากได้คนอย่างเงี้ยที่แบบว่า
อืม
plan จริงไม่ใช่ว่าก็มาเรียนเพราะอยากเรียนแ
อืม
อืม
ต่มาทำให้เขาเห็นว่าฉันมีความพยายามยังไงบ้างพัฒนาตัวเองมาแล้วยังไงบ้างเพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะทำให้ฉันน่ะสามารถบรรลุเป้าหมาย
อืม
หลักในชีวิตของฉันได้
อืม
อืม
อืมอย่าหว่านอย่าแบบทำลองไปทุกอย่างคือจริงๆลองทุกอย่างก็ดีแต่ว่ามีสักเรื่องสองเรื่องที่แบบไปให้มันลึก
อืม อืม
อืม
อืม
อ่าอ่า
จะได้เอามาแล้วก็มาขายว่าไอ้สิ่งที่ฉันมีอ่ะมันจะมา contribute ให้กับคนในรุ่นคนอื่นๆหรือในโปรแกรมเขาได้ยังไง
อื
อืม
อืม
ม
คือเหมือนอดมองความสัมพันธ์ตัวเองกับมหาลัยคือ give and take อ่ะ
อืมอืม
อ่า
เขาให้เราเราก็ให้เขา
อืม
อืม
อืม win win ทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยอืม
อืม ก็คิดว่าเป็นมุมมองที่ดีในการ
อืม
apply เนาะ
apply
ให้ติด
เออ
ใช่
อืมเพราะบางทีแค่ให้ติดก็ยากมากแล้ว
เออให้ติดจริง
ที่พูดนี้เหมือนแบบ
อืม
เอ้ย เข้าง่ายๆ ทุกอย่างเดี๋ยวเข้าไป
เออ
อืม
เรียน เดี๋ยวก็สวยๆ กิจกรรมดีๆ
สวย
มันแลกมาด้วยขวากหนามและเลือดเนื้อเหงื่อน้ำตามากมาย
ไม่คือพี่เห็นโอ๊ตเวลาแบบว่ายื่นสมัครอะไรแล้วแบบมีความตั้งใจกับ
จริงใจจริงจัง
ทุกประโยคที่จะเขียนเข้าไปแก้แล้วแก้อีกโทรปรึกษาคนนู้นแล้ว
อืม
แล้วก็ยังโทรปรึกษาอีกห้าคนอีกอะไรอย่างเงี้ยกับ
เกินแล้วแหละตอนนี้น่าจะประมาณห้าสิบ
<laughs>
ก็คือเห็นว่าเป็นคนที่แบบ
อืม
ตั้งใจจริงแบบ
ใช่
อย่าแต่อย่างที่บอกนะว่าเขาเรียกว่าอะไร เอส โอ พี อะไรพวกเนี้ยเวลาเขายิ่งจำกัดคำน้อยเนาะ
อืมนั่นแหละความ
มันยาก
ทุกคำมันยิ่งต้อง
ยาก
อืม
แบบ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วมัน worth it ไหมคะ
คุ้มไม่เสียใจที่ทำ
อืม อืม
อืม
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณพี่โอ๊ตอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพี่โอ๊ตเรียนจบแล้วทำงาน เราก็จะคุยต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวคุยกันทุก สามสิบ ปี อายุ สี่สิบ เป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ ห้าสิบ เป็นยังไง วนไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือรายการ Reality ที วี Show ของโอ๊ต โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไป
เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย